สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นมาเสนอนะคะ ให้กับแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านั่นเองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0634457878 เป็น @ID Line นั่นเองนะคะ แล้วก็ 094-8080-999 นั่นเองค่ะ ติดต่อแอดมินเข้ามาเลยนะคะ เข้าทั้งหมดเนี่ย 8-9 งวดแล้วนะคะ ของครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นเล่มใหม่ของปี 65 นั่นเองค่ะ โปรโมชั่นนะคะที่ 999 นั่นเองค่ะ 999 บาทนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ ประจำเดือนธันวาคมค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับอาจารย์ทิตารีเทวีโชคค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องมุกสวัสดีค่ะแฟนรายการส่องทะลุฟ้าทุกท่านค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดไพ่ประจำเดือนธันวาคมนะคะ กับราศีแรกก็คือราศีเมษนั่นเองนะคะ พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ เช่นเคยค่ะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นสิ้นปีพอดีนะคะ ยังไงก็มาเช็คดวงชะตานะคะ กับท่านอาจารย์ทิตารีเทวีโชคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเดือนธันวาคมนะคะ ชาวราศีเมษ
ค่ะ
นะคะในด้านการงานนะคะก็ต้องบอกว่างานของคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ
อืม
คุณจะเป็นที่ยอมรับนะคะในองค์กรเป็นที่ยอมรับของ ผู้ร่วมงานนะคะทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จคุณม
อืมี
ลักษณะความเป็นผู้นำแล้วคุณก็สามารถใช้ความเป็นผู้นำของคุณนั้นเนี่ยค่ะ ในการบริหารงานของคุณนะคะทำให้งานของคุณนั้นราบรื่นไปด้วยดีค่ะ นะคะในเรื่องของการงานต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะเงินของคุณนั้นก็ได้มาจากอาจจะได้มาจากคนใกล้ตัวของคุณนะคะคนรักของคุณนะคะหรือคนรอบข้างของคุณนะคะ
อืม ค่ะ
นั้นเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสดีมีจังหวะเหมาะนะคะที่คุณจะได้เงินมาในกับคนรอบข้างของคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของความรักนะคะความรักของคุณนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคุณมีความรักที่ ในเดือนธันวาคมนี้ดีนะคะ
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะคุณมีความเป็นคุณรู้จักเป็นผู้ให้
ค่ะ
กับ คู่รักกับคนรักของคุณนะคะ
อา ค่ะ
มันก็ทำให้ความรักของคุณนั้นราบรื่นเป็นไปด้วยดีค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะนะคะคุณก็มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะในเดือนธันวาคมนี้ก็จะไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะก็บอกว่ามาเหมือนกันค่ะแต่โชคลาภของคุณนั้นเนี่ยคุณต้องออกแรงนิดหนึ่งนะคะโชคลาภที่ได้มานะคะก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณหรือมาจากงานของคุณนะคะมันก็ทำให้คุณมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำได้นะคะในเดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคมกันนะคะการงานนะคะการงานเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกนะคะว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับนะคะเพราะว่าคุณเนี่ย มีความสุขอิ่มอุดมสมบูรณ์ทุกๆอย่างแล้วมีความเป็นผู้นำคือในช่วงนี้ค่ะประจำเดือนของธันวาเนี่ยคุณจะมีความเป็นผู้นำสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีการเป็นผู้นำคุณก็จะใช้โอกาสนี้อะค่ะในการ
ใช่ค่ะ
create งานหรือว่าการปรับเปลี่ยนงานหรือการแนะนำลูกน้องได้ดีมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับด้วยนะคะแต่ยังไงก็ต้องมีสติกับการที่เป็นผู้นำคือไม่ใช้อารมณ์แล้วก็ติตรองก่อนนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยคุณอาจจะได้มาจากคนรอบข้างคนรักอาจจะเป็นครอบครัวหรือเพศตรงข้ามหรือโดยเสน่หานั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ในเรื่องของ
ใช่ค่ะไม่ใช่อารมณ์ คนที่ ค่ะ
ความรักนะคะความรักเนี่ยไพ่เหรียญขึ้นซึ่งเป็น6เหรียญนั่นเองนะคะคุณก็คือความรักในการมีความสุขกับการที่เป็นผู้ให้นั่นเองนะคะหรือ คุณอยากจะทำบุญมีความรักเกี่ยวกับศาสนาอย่างเงี้ยได้ไหมคะท่านอาจารย์
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะแบ่งปัน
อยากจะทำบุญอยากจะให้ทานนะคะจากในรูปนั่นเองนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพเนี่ยไพ่ถ้วยขึ้นนะคะก็คือคุณอุดมสมบูรณ์แต่ดูจากภาพแล้วค่ะท่านอาจารย์ต้องระวังโรคอ้วนได้ไหมคะ
ค่ะ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนิดหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่เป็นอะไรมากค่ะก็จะรับประทานอะไรก็ระวังนิดหนึ่งเผื่อคุณมีเบาหวานอยู่หรือมีอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ โดยรวม ค่ะ โดยรวมก็คือก็แข็งแรงแต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไร
ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนะคะเรื่องของโชคลาภเนี่ยยังไงเนี่ยชาวราศีเมษก็ยังมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะคะเพราะว่าไพ่ไม้เท้าขึ้นนะคะแล้วกี่ไม้เท้าคะนี่
7ไม้เท้าค่ะ
7ไม้เท้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแบบแน่นและเป็นไพ่ไม้เท้าคือการทำงาน
นั่น ค่ะ
คุณลุยงานเนี่ยคุณได้โชคลาภมาจากการทำงานแน่นอนนะคะก็ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าไพ่เนี่ยออกมาได้ดีมากเลยนะคะก็ใต้คอมเมนต์นะคะถ้าอยากให้เราปรับปรุงยังไงหรืออยากรับชมรายการยังไงก็สามารถที่เสนอใต้คอมเมนต์มาได้นะคะแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ได้โชคลาภ ค่ะ